บอลตับยังไงยังจบไม่ได้ เอ้าลูกนี้สวย แม่สกัดลูกนี้ผิด เป็นสับสนใช่ไหมครับ โอ้ย เต็มเสา ยังไงต้องโต้กลับเร็วแล้ว ซุ้มเจทีฟาร์มลูกนี้แม่สกัดได้สวยครับ โอ้โห จากที่จะได้ประตูครับเกือบแล้วครับเมื่อกี้
มานำเฮา เออ มันมานำเฮาเดี๋ยว
ของซุ้มเจทีฟาร์ม
เฮาว่าสิถ่ายคลิปซื่อๆ แล้วสิกลับ แม่นมันสิกลับนำบ่เนี่ย
สับสนแสวงคำ
แม่น เฮาว่าสิถ่ายคลิปแล้วสิกลับนะ
เสิร์ฟที่แดนหลังครับ อ้าวลูกนี้บอลเบาลูกนี้ยังเป็นของซุ้มเจทีฟาร์ม ไม่ผ่าน ยังไม่ถึงกองหน้า ไปที่ซ้ายพี่บุตร โยกโยกลูกนี้ผ่านไปได้ บอลยังไม่ออก ยังไง อีกจังหวะ ยังไม่เป็นลูกออกแล้วครับ แหมเป็นเริ่มได้จากประตูครับ โอ้โห ซุ้มเจทีฟาร์ม ยกมาลูกนี้ แม่แรงไปครับ ลูกนี้ยังไงเป็นบอลของสับสนอยู่โดนแย่งมาได้ ซุ้มเจทีฟาร์ม ยังแย่งกันอยู่พี่บุตรมาที่พี่ก้านคืนหลังมาครับเซตกันใหม่ สับสนแสวงคำยังหาช่องไม่เจอครับ ใครจะได้เป็นประตูขึ้นนำไปก่อน มาลูกนี้โอ้โหสวย ซุ้มซีเจฟาร์มขวาลูกนี้มีโอกาสได้ยิงติดบล็อกมาเข้ามือผู้รักษาประตู เล่นง่ายๆมาที่ผู้เล่นหมายเลข 12 ยกมาไม่ผ่านแดนกลางอ้าวโดนฉกไปครับเป็นซุ้มเจทีฟาร์มยิงด้วยซ้ายโอ้โหยังหาจุดไม่เจอครับ
ครับผม
มายืนเปิดเฟซอย่างนี้